ต่อจากคลิปที่แล้วเนื่องจากเราลบไปเราไม่ใช่ลบสี่เราบวกไปเก้าเรามาต่อวินาทีขึ้นแกรนสามดาวของเรานะครับทุกคน ขาดอีกแค่ประมาณสามสิบเจ็ดแต้มนะครับเราจะขึ้นแกรนสามดาวนะครับทุกคนตัดมาในเกมจังหวะนี้รู้สึกว่าตึงมากนะครับทุกคนรู้สึกเล่นยากนะจริงๆดูสิไม่มีไก่เลยนะดูดีเนี่ยกล้ามทอง ชุดนักแข่ง ชุดตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับว่าจะลบหรือจะล่วงเกมนี้ตัดมาตรงตรงนี้ขี่อุกกาบาตมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตัดภาพมาลงมาถึงพื้นแล้วหาปืนก่อนเลยนะครับอันดับแรกผมหาได้สกามาหนึ่งกระบอกนะครับผมชิ่งก่อนเลยนะครับทุกคนไปช่วยลูกแคนนะครับลูกแคนข้างซ้ายข้างขวามือผมโดนสะกิดแล้วนะครับผมว่าจะไปอ้อมข้างๆแล้วเนาะลูกแคนบอกว่ามันมาแล้วนะทุกคนผมปาดไปปุ๊บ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 โอ้โหสกาผมนี่เลงหัวเห็นไหมผมลากบนหัวมั่วๆรอเลยเข้าหัวแตกไปแล้วก็เพื่อนมันมาซ้อนทันแล้วผมก็ล่วงเลยครับ และตอนนี้ก็เหลือเพียงสองคนเท่านั้นนะครับทุกคนเราต้องหารีบหาเหรียญไปชุบนะครับเราจะได้แบบมีโอกาสบวกมากขึ้นนะเออ เอาเอาเอาพูดไม่นานเอาเบอร์สี่กูโดนสะกิดแล้วก็ล่วงไปคุยกับลากมะม่วงแล้วนะครับทุกคน โอ้โหจากความหวัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสรอดยากมากนะครับทุกคนจะว่าแอคหรือเปล่าไม่แอคนะครับรู้สึกว่ามันจะเลงหัวนะมันจะไม่แอคนะครับไอตัวนี้ ถ้าหากเมื่อกี้เขาแอคใส่ตีผมนะผมจะเอาไปประจานใน TikTok นะครับเออไอหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะผมไม่ได้เป็นคนใจแคบขนาดนั้นอืมแหละแต่ตอนนี้เราเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนรู้สึกว่าตานี้จะมีไก่เยอะไม่ใช่ดิผู้เล่นใหม่เยอะนะครับคนเหลือแค่ยี่สิบสี่คนนะครับผมผมคิดว่าตึงเยอะนะแมปนี้ตึงเยอะมากเลยผมว่าไม่แทบไม่มีไก่เลยแต่ว่าบางคนอาจจะโชคดีเจอผู้เล่นใหม่นะครับแต่ว่าผมไม่เคยโชคดีเหมือนกับเขาบ้างเลย แต่ภาพมาจังหวะนี้ผมหน้าที่ของผมตอนนี้ก็คือเก็บเอาอันดับไว้นะครับส่วนไอ้น้องเบอร์สองก็ไปไล่ชุบไปหาวงชุบนะครับทุกคนนอกวงแต่ว่าตอนนี้มีคนชุบข้างหน้าผมนะครับผมยิงไปนะครับรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเขาไม่ขยับไม่อะไรเลยนะครับทุกคนแต่ผมว่าจะให้อะไรนะไอ้น้องเบอร์สองชุบอยู่นะครับผมว่าจะเข้าวงไปให้มันชุบรอแล้วผมเข้าวงไปชุบแทนแล้วจะได้เกิดมาแต่ว่าไอ้น้องเบอร์สองเขาชุบแล้วนะแต่ว่าเราเราเลยไม่ต้องชุบนะครับตัดมาตรงนี้นะครับทุกคนรู้สึกว่าจะมีคนขับรถมาหาผมผมเลงอยู่ข้างหน้านะครับมียิงมาเข้าหัวสองเม็ดโอ้โห เลือดโอ้โหวิเดียวเลยนะครับทุกคนนี่แหละครับตึงไม่ตึงก็ทุกคนก็พิจารณาดูจากตรงนี้แล้วกัน ส่วนไอ้น้องสองคนนี้เขาก็ไปปั๊มถังให้กันนอกวงอยู่นะ เออ ส่วนผมก็รอนะครับ รอเกิดนะครับ ไอ้น้องยังมีเหรียญนะครับ ดูเหมือนว่าไอ้น้องยังเขากำลังจะไปชุบผมนะครับ ทุกคน ไอ้สองคนนี้ก็ปั๊มถังกันอยู่นั่นแหละชิวสบายใจเฉิบเลย ตัดมาตรงนี้ผม และแล้วผมก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ผมพยายามผมจะไม่ตายนะครับ save แต้มให้ได้มากที่สุดนะครับ เราจะไม่เป็นภาระเพื่อนนะครับทุกคน ถ้าเจอสถานการณ์เกมตึงอย่างนี้ทุกคนฟังผมไว้นะ เราพยายาม save เอาอันดับไว้ก่อนท้ายเกมยังไงก็เรายังไงเราก็ได้ kill นะครับ ท้ายเกมมามีกระสุนเยอะๆมีปืนเยอะๆเอาไว้จอดรอยิงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราบริหารกระสุนดีๆ เราสามารถไปยิงพวกเขาแบบยังไงอะคือเราสามารถ last kill อะไรท้ายเกมได้เว้ย ผมแนะนำนะปืนที่แนะนำว่าถ้าเจอเกมตึงนะครับ พวกปืนเคาะนะครับ เอ เอ็น ไม่ใช่ เอ เอ็น ก็ ซี ดี ปืนอะไรที่มันแบบยิงทีละนัดแล้วยิงแรงๆอะอย่างเช่น เอ็ม หนึ่งสี่ เอส วี ดี อะไรพวกเนี้ยเออ ตัดมาตรงนี้ลูกแคนผมรู้สึกว่าจะสาหัสทุกคนเลยนะครับเลือดก็ไม่เต็มแต่ว่าตอนนี้ข้างหน้าผมมีคนนะครับ ผมยิงไปนะครับโอ้โหแตกดาวนะครับ ทุกคนผมว่าผมไปซ้ำไม่ได้นะครับไม่อย่างนั้นเอาเราอาจจะแบบโดนข้างๆหลอยยิงตายได้ ผมได้ปล่อยให้เขาเฉี่ยวเฉาตายนะครับ ทุกคนส่วนผมก็นั่งรอนะครับ ลูกแคนผมเจ็บเจ็บสาหัสมากนะครับเลือดไม่เต็มสักคนเลยจะรอดไหมเนี่ย ผมโดนลาดคิวไปหรือเปล่าวะทุกคน รู้สึกว่ามันเหี่ยวเฉาตายช้าว่ะ หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกทีถ้าผมยิงดาวแล้ว ผมจะซ้ำทันทีเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ซ้ำก็เลยแบบ เออไม่รู้ว่ามันจะตายตอนไหน หรือว่าโดนลัดคิวไปแล้วหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงนัดโดนอาแต่อาได้คิวแล้วนะครับ ทุกคน แต่มาตรงนี้มีโดนนะมีโดนมานะครับ มีคนมาด้วย ชิบหายแล้วงานเข้าแล้วทุกคน มีตัวระยะไกลนะ ผมเห็นนะผมตอดเลยนะครับ เรามีกระสุนเยอะนะครับ ตอดได้ตอดเลยนะครับ เอา damage นะครับทุกคน แต่ผมก็รอนะครับ รู้สึกว่าไอตัวสลิงมันจะดักผมนะครับ ทุกคนเห็นไหม ผมก็รอใจเย็นๆไว้นะครับ เราถ้าเราใจร้อนมากไปเราอาจจะแรงลบได้นะครับ ผมผมรอมันนะครับ มันวิ่งมาอย่างนี้เข้าหัว เข้าหัวระเบิด ระเบิดไปนะครับ ผมมีระเบิดขว้างไป เป็นไงดาวโอ้โหเวอร์ระเบิดอย่างเวอร์เลยครับ เกมมันยิ่งตึงเราต้องรีบเอา kill นะครับ มีโอกาสเราต้องห้ามพลาดนะครับ ทุกคนยิงไป เอ้า เอ้ากำลังซ้ำหัวซ้ำซ้ำเสร็จเท่านั้นแหละหัวแตกปุ๊บเลยว่ะ เวอร์โอ้โหโคตรตึงอ่ะ ดูดีทุกคนมันตึงอย่างเงี้ย ดูความตึงมันดี ตัดภาพมาจังหวะนี้ไอ้น้องคนนี้เขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ รู้สึกว่าเหลือแค่คนเดียวนะครับ ถ้าพลาดคราวนี้ก็คือพลาดเลยนะ ไอ้น้องคนนี้ไปตายแล้วก็เหลือน้องคนเดียว น้องกำลังขับรถอยู่แล้วข้างหน้ามีคนนะครับ ทุกคนเขาก็ชนไปปุ้งแล้วก็ยิงลูกซองไปแล้วก็ดาวนะครับ แล้วเขาก็ชุบนะครับ ชุบใครชุบพี่สวย น้องเขาก็ชุบผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เกิดมาแล้ว น้องเขามีเหรียญอีกหรือเปล่าคะทุกคน เออ สวย ชุบได้สามอย่างนี้มีโอกาสชนะสูงนะครับ ทุกคนเต็มตัวกดไลค์กดแชร์เลยรับรองคลิปนี้ได้แน่นอน และแล้วผมรู้สึกว่าข้างหลังผมจะมีคนไปเปิดกล่องเลี้ยงนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ มันเพิ่งโดดมาใหม่นะ เพราะว่าเพื่อนมันก็เพิ่งเพิ่งชุบเหมือนกันนะครับ ทุกคนผมหาเช็คดูเลยนะครับว่ามีไหมมันยิงอยู่แถวนู้นนะครับ ทุกคนแต่ว่าผมหาตัวมันไม่เจอนะสโคปไปก็ไม่เจออะไรนะครับ ทุกคนทำยังไงกับมันดีว่ามันถึงจะออกมาเนี่ยทุกคน เออใช่ก็รอวงบีบไง เออ ตอนนี้เราเหลือสามคนนะครับ ผมก็พยายามเช็ครอบๆว่ามีคนหรือเปล่าฟาร์มของไปด้วยนะครับ ทุกคนเราจะได้แบบยังไงอ่ะ เออ แต่ว่าตอนนี้มีคนโดดลงมายิงไปสองเมตรโคตรเจ็บ แล้วตอนนี้ข้างหน้าผมก็มีตัวยิงดาว แล้วผมก็รีบซ้ำให้ลูกแคนผมเลยนะครับ แล้วข้างหน้ารู้สึกว่ามันจะยังอยู่นะครับ ทุกคน ผมได้ส่งลูกบริการของผมไปยิงมันนะครับ แล้วก็ล่วงไปเฝ้ารากมะม่วงในทันใดนะครับ ทุกคน ตัดมาตอนนี้ในเกมเหลืออีกแค่จำนวน เก้า คนนะครับ ผมว่าผมจะได้อีกคิวสัก สองสาม คิวนะครับ ผมจะได้บวกเต็ม แต่ตอนนี้ข้างหน้ามีคนผมต่อไป สอง เมตรเจ็บหนักมากนะครับ แล้วมีไอ้น้องข้างๆ รู้สึกว่าเขาหิวคิวนะครับ เขาจะไม่มีคิวผมเลยตัดสินใจปล่อยให้เขานะครับ เขาแบบเออเขาอาจจะบวกไม่เต็ม เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยคิวให้เขานะครับ ส่วนผมก็รอครบให้นะครับพอมันตาย พอรู้ว่ามันตายผมก็วิ่งดีเลยนะครับ วิ่งไปขึ้นเข้าวงนั่นแหละไปจะไปฝั่งนู้นอ่ะ เออ และผมว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีคนนะครับ ผมเลยตัดสินใจโดดลงน้ำมา แล้วว่ายน้ำไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทุกคน เพราะว่าวงมันจะกินเกาะฝั่งนี้นะครับ ยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับ ผมเลยตัดสินใจลงว่ายน้ำมาก่อนนะครับ ดูวงสิเนี่ยมันกินน้ำเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำทั้งหมดนะครับ เราจะไปอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในนั้น แล้วผมรู้สึกว่าข้างหน้าผมนี่จะมีคนนะครับ เสื้อสีเหลืองเมื่อกี้มันวิ่งเข้ากระท่อมไปนะครับ ผมเอาปืน เอ็ม หกสิบ ผมเลยนะครับ เอาชาร์จมันเลยเพราะผมว่าจะไปยิงตัวบนแต่ว่าข้างหน้านี้ยิงมันก่อนนะครับ ยิงไปสองเม็ดแล้วก็ยิงไปดาวไม่ดาวดิหมดตี้เลยนะครับทุกคน น่าจะตี้เศษไอ้ตัวนี้ และแล้วตัวข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ทุกคนเห็นไหม เรามาสี่เราเหลือสี่คนฝั่งตรงข้ามเหลือคนเดียวนะครับ ไอ้น้องคนนั้นเขาก็อยู่ในน้ำนะครับ รู้สึกว่ามันจะยิงยิงไปดาวแชปนะครับ โอ้โห ได้ห้าคิวนะครับสำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่ตึงแล้วก็โอ้โหเล่นยากผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะได้คลิปแล้วนะจริงๆมาลุ้นไปพร้อมกันว่ามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับทุกคนว่าเราจะขึ้นไหมห้าสิบหกนะครับทุกคนเอาไม่ใช่ห้าสิบหก ห้าสิบสองแล้วก็แล้วก็เป็นขึ้น Grandmaster สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะ